สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับสำหรับ อี พี นี้เราก็จะมาทดสอบนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนส้นนะฮะตัวนี้นะครับบวกสองบวกสองนะฮะบวกสองกล็อกแท้กับ บวกส้นเป็นส้นอลูมิเนียมนะฮะสีสีนะฮะประมาณนี้ตัวนี้บวกห้านะครับ อันนี้ผมลองบรรจุแล้วนะครับเพื่อนๆใส่ได้จริงนะฮะยี่สิบนัดนะครับนี่นะฮะ ยี่สิบนัดนะครับ แถวละห้านะครับสี่แถวนะครับห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบนะครับอยู่ในนี้นะครับตะกี้ผมก่อนถ่ายผมก็ลองโหลดเข้าไปนะฮะปรากฏว่า โหลดได้นะฮะใช้มือโหลดด้วยนะครับไม่ได้มีเครื่องช่วยโหลดนะเพื่อนๆตัวนี้ยี่สิบนัดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมว่าออกให้ดูนะครับตัวนี้ยี่สิบนัดนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับ ยี่สิบนัดนี่นะฮะ นี่นะฮะยี่สิบนัด ก็ ใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตะกี้เราลอง โหลดดูก่อนที่จะ ถ่ายคลิปนะครับเพื่อนๆก็ใช้ได้ทั้งสามตัวเลยนะฮะ จากสิบห้าตัวนี้นะครับแม็กเดิมๆของ Glock สิบเก้านะฮะก็ได้เป็น ยี่สิบนัดนะครับ ขยายความจุเพิ่มเป็นยี่สิบนัดนะครับสำหรับ ป้องกันชีวิตทรัพย์สินนะฮะตัวนี้นะครับ ได้เลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับบวกสองนะครับจากเดิมสิบห้านะครับก็กลายเป็นสิบเจ็ดนัดนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับจากสิบห้าก็กลายเป็นสิบเจ็ดนะฮะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองโหลดเข้าไปในตัวปืน Glock สิบเก้าดูนะครับตัวนี้ Glock สิบเก้านะครับ ตรวจอาวุธก่อนนะครับ โอเคนะครับปืนปลอดภัยนะครับ โอเคตัวแรกเลยนะครับก็ อันนี้ใส่บ่อด้วยนะเพื่อนๆนะครับอันนี้ใส่บ่อแม็กบางนะฮะปึ๊บนี่โอเคนะครับ ไม่หลุดนะครับแน่นนะครับ นี่ฮะปลดแม็กก็ ปกตินะครับ ปกตินะเพื่อนๆ ทางนี้ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น นี่นะครับ ปกตินะฮะตัวนี้ใช้ได้นะฮะตัวนี้ผมก็ลองโหลดดูแล้วนะฮะได้สิบเจ็ดนัดนะครับหรือจะใส่สิบห้าก็หลวมๆเลยนะครับสบายๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ได้สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับตะกี้ลองโหลดดูแล้วนะครับ นี้นะครับลองใส่ดูนะครับว่าทรงจะเป็นยังไงนี่ เป็นไง บ่อแดงตูดแดงนะครับโคตรหล่อนะครับไกแดงด้วย <laughs> โอเคนะครับ ตัวนี้ใส่แล้วก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆนะครับ นะสีแดงนะครับ จริงก็มี สีดำสีแดงสีน้ำเงินเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้สามสีนะครับ ตัวนี้บวกสองนะครับ ก็เป็นสิบเจ็ดนะครับ หรือใครจะโหลดสิบห้านะครับ ก็ทำให้โหลดง่ายขึ้นนะครับ ไม่ไม่ ไม่อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องออกแรงในการ โหลดลูกเข้าไปในแมกกาซีนเยอะนะครับ สำหรับตัวนี้ ก็บวกห้านะครับ ลองใส่ดูนะครับ ว่าจะติดบ่อไหมนะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่ปกตินะครับ ปลดแม็กก็ปกตินี่นะฮะ ใส่แม็กเข้านะครับ นะครับ ปลดออกก็ปกตินะครับ เร็วกว่าเดิมด้วยเพื่อนๆ ตกเร็วเลยเนี่ย อึ๊บ นี่นะครับ พุ่งเลยนะครับ ด้วยน้ำหนักของ ตัวบวกห้านะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับ ตัวแมกกาซีนทั้งสามรูปแบบนะเพื่อนๆ อ่า เป็น โพลิเมอร์นะครับของ Glock นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ สั่งกัน ในช้อปปิ้งทั่วไปก็มีนะครับเพื่อนๆ หรือตามร้าน นะครับ หรือตามร้าน แต่งปืนนะครับ หรือตาม หรือตาม หรือตามร้านแถววังบุรพานะครับ หรือสามยอดพลาซ่าก็มีนะเพื่อนๆตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าจะเอาของแท้ๆก็ไปหาจันเบนซ์นะฮะ <laughs> ไปหาพี่เบนซ์ได้เลยนะครับ อันนั้นสถานที่ละลายซับนะครับ โอเค เรียบร้อยดีนะครับ ทั้งสามรูปแบบนะครับ ตัวนี้ผมก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูเนาะว่ากรณีที่เป็นแมกกาซีนนะฮะแล้วก็เราสามารถเพิ่มความจุของแมกกาซีนนะครับ เพื่อ จาก สิบห้า เป็น สิบเจ็ด นะฮะ หรือเป็น ยี่สิบ นัดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับใน แม็กกร็อก นะฮะ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อุ้ย สวัสดีครับ แม็กหล่น test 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 ว่ามันเวลาปล่อยตกพื้นแล้วมันจะเป็นไรเปล่า <laughs> โอเคครับ